วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมจริงๆเลยครับ เราไม่คิดว่าจะมากันได้เยอะแยะขนาดนี้มีความสุขอบอุ่นและใจชื่นมากเพราะว่า ทางพวกเราผู้ผลิตทุกท่านก็มีประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้มา แล้วเราก็เล็งเห็นและได้ยินมาหลาย ๆ ครั้งว่าวงการซีรีส์วาย มีดีและก็มีปัญหาอีกเยอะแยะไอ้เรื่องดีๆเราได้ยินกันหมดแล้วปัญหาเนี่ย ยังแก้กันไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็เลยรวมตัวเพื่อจะทำสมาคมนี้ให้สื่อไปถึงทางรัฐบาลให้ช่วย support วงการซีรีส์วายของเราด้วยครับ
แสดงว่าความคาดหวังคือการแก้ปัญหาเป็นหลักใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับใช่แก้ปัญหาเป็นส่วนใช่ครับใช่
จะแก้ปัญหาส่วนไหนบ้าง
อย่างปัญหาที่เราเจอมีอะไรบ้างอะครับ
ครับหรือว่า อะไรนะครับ
อย่างปัญหาที่เราเจอที่เรารู้สึกว่าต้องได้รับการแก้ไขเพื่อที่จะพัฒนาให้ซีรีส์วายเป็นซอฟต์พาวเวอร์
จริงๆแล้ว ในเรื่องของแรงงานนะครับมี หลายกลุ่มที่อยากจะทำซีรีส์อยากจะทำงานนี้ขึ้นมาแล้วก็งบประมาณพอทำไปแล้วอาจจะไม่มีประสบการณ์เลยไปไม่ถึงพอไปไม่ถึงปุ๊บ ทีมงานก็ไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงหรือค่าใช้จ่ายนักแสดงก็ไม่ได้ก็โดนเซ็นกักเก็บไว้ก็มีเพราะฉะนั้น ทางสมาคมบางทีเราจะรู้ฐานของว่า กระทรวงไหนมีงบประมาณใดๆบ้างเพื่อมาช่วยเหลือตรงนี้หรือว่าจะไปต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเป็นศูนย์กลางให้นะครับรับฟังแล้วก็ส่งต่อไปถึงให้ทางรัฐบาลให้ทางคุณไทยอาดัม เป็นสื่อให้เราอีกทีครับ
แสดงว่าเหมือนแก้ปัญหาภายในบ้านเราก่อนก่อนที่จะส่งออกไปต่างประเทศ
ใช่ครับใช่ครับแก้ปัญหาของเราก็พยายามเป็นศูนย์กลางเพราะว่าอย่างจะให้คนใดคนหนึ่งเดินขึ้นไปที่ไปถึงรัฐบาลมันคงใช้เวลาแล้วก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนิ่งนอนนะครับแต่ว่าเป็น process ที่ยากเหมือนกันถ้าเราไปในฐานะสมาคมเนี่ยเรารับฟังทุกคนมาปัญหามีอะไรบ้างสิ่งดีมีอะไรบ้างช่วยเชียร์เรา support เราตรงไหนบ้างเนี่ย เหมือนกับเราเป็นตัวกลางให้ อย่างคุณโอนี่ประสบการณ์ก็เยอะแยะรุ่นแรกๆของการทำซีรีส์แล้วประสบความสำเร็จมาเนี่ยครับใช่ไหมครับปัญหามีเคยเจอยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มต้นจะบอกว่าซีรีส์วายมันมีปัญหามาแต่เริ่มต้นอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการรวมตัวมีพลังมากขึ้นแล้วก็คนเห็นคุณค่ามากขึ้นมันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญด้วยแล้วก็ดีใจที่มีสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทยเกิดขึ้นเพราะว่าผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับการสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงให้กับตลาดในประเทศต่างประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยการที่ร่วมมือกันได้มากขนาดนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดนะครับสำหรับสมาคมคอนเทนต์วายไทยเนาะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจเพราะว่ามีหลาย ๆ องค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อที่จะช่วยกันผลักดันและส่งเสริมความเป็นวายไทยให้ก้าวไกลสู่สากล ซึ่งขอบคุณมาก ๆสำหรับการ สร้างองค์กรดี ๆ แบบนี้เพื่อให้ประเทศไทยเพื่อให้คนไทยแล้วก็ทีมงานทุก ๆ คนเพื่อส่งต่อออกไปในนานาอารยประเทศด้วยนะครับ
อย่างด้วยความที่พี่โอเป็นผู้ผลิตมาก่อนคลุกคลีในวงการมาสิ่งไหนที่รู้สึกว่าเราอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาหรือว่าสิ่งไหนมันคือวาระเร่งด่วนสำหรับซีรีส์วายใน
ครับ ฮะ หลักๆเรื่องการสนับสนุนมากกว่าเรื่องช่องทาง
ใช่
<coughs> แล้วก็เรื่องของการผลักดันเพราะมีส่วนสำคัญมากเลยเนื่องจากว่าอย่าลืมนะครับว่าซีรีส์วายมีความสำคัญในเรื่องของการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยอย่างที่ทุกคนทราบทั้งวัฒนธรรมด้านอาหารด้านประเพณีมันสามารถส่งต่อสื่อสารไปในต่างประเทศได้ดีวันนี้เนี่ยในส่วนของทุกๆคนที่มาอยู่ตรงนี้โอเชื่อว่ามีความตั้งใจแล้วก็มีความอยากสนับสนุนและผลักดันให้มันเกิดจริงๆแล้วก็เป็นในส่วนของอีกหนึ่งแรงที่ทำให้คนรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นและผ่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆผ่านซีรีส์ไปนะครับ
หลังจากนี้ทางสมาคมเองคาดหวังกับซีรีส์วายไว้ยังไงบ้างครับว่ามันจะเติบโตยังไงบ้าง
คุณเอ๋
ก็ขออนุญาตนะคะ จริงๆขั้นแรกอ่ะอาจจะต้องเป็นการรวบรวมข้อมูลจากพวกเราก่อน คือตอนนี้ภาครัฐอาจจะยังไม่รู้ว่าพวกเราใหญ่ขนาดไหน สร้างมูลค่าขนาดไหน วันนี้ VTR ก็บอกว่าเราใหญ่นะ เราสร้างมูลค่านะ เขาอาจจะเห็นบางส่วน แต่ว่าหลังจากนี้เราต้องรวมตัวกันให้แน่น แล้วก็ส่งข้อมูล แล้วก็ร่วมกันประชุม คือตอนนี้เราตั้งอนุกรรมการอย่างที่ประกาศชื่อไปอะค่ะ ก็มาจากพวกเราทั้งนั้น เพื่อจะไปขับเคลื่อนละกัน เราจะไม่เรียกว่าต่อสู้แล้วนะคะ เป็นขับเคลื่อนในฝั่งซีรีส์วายจะได้ตรงประเด็นและถูกต้องที่สุด ในฝั่งพวกเรา
และอย่างในแง่ของนักแสดงมองแผนว่าจะดูแลยังไงบ้างครับนักแสดงซีรีส์วายอะครับผมทางสมาคมจะดูแลยังไงบ้างหรือว่าเรามีอะไรรองรับ
ก็พยายามจะเซตให้เป็นมาตรฐานนะครับเป็น standard สำหรับนักแสดงแล้วเราก็พยายามจะให้ทุกคนสมัครเข้ามาและเก็บ Data ไว้และอย่างหนึ่งคือมีต่างประเทศที่ออกกองในประเทศไทยเนี่ยบางทีเขาเข้ามาแล้วเขาไม่รู้ว่า จะหามือไม้ที่ไหนคนไหนที่ไว้ใจได้เชื่อถือได้ไหมนะครับเราก็จะมีบริษัทเหล่านี้ที่ทำหน้าที่ไม่เป็นกล้องไฟหรืออะไรที่เราสมาคม certify แล้วว่าเป็นของจริงมีจริงไม่ได้มาหลอกลวงชาวบ้านนะครับรวมถึงนักแสดงด้วยที่มีฐาน Data ของนักแสดงเข้ามาเนี่ยทางต่างประเทศก็สามารถเข้ามาดูของสมาคมได้ว่านักแสดงมีใครมั่งคนไหนบู๊คนไหนเก่ง love scene whatever ที่มันก็จะเป็นฐานที่ตัวอินเตอร์มากขึ้นสำหรับน้องๆนะครับแล้วก็ อย่างแน่นอนเลยว่า น้องๆหลายคนก็ มีปัญหามั่งตอนนี้มีสมาคมแล้วเราหวังว่าจะช่วยเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ
เป็นคนกลาง
ซึ่ง
เป็น
ให้
ใช่
คนกลางให้ครับ
ซึ่งขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะหลังจากเนี้ยสมาคมเราอะจะมีเว็บไซต์สมาคมจะเป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่มาก ก็คือจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างทุกคนขึ้นทะเบียนกลายเป็นว่าเหมือนว่าถ้าเว็บไซต์เนี้ยเป็นตัวกลางก็คือถ้ามีต่างชาติเข้ามาก็สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าใครอยู่ในอุตสาหกรรมจริงๆ แล้วนักแสดงต่างๆก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์นี้ด้วยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกบริษัทเหมือนกัน
หลังจากนี้เราจะได้เห็นผลงานอะไรเป็นชิ้นแรก
ค่ะ
หรือเป็นรูปเป็นร่างที่รู้สึกว่า
ของ
น่าจะเป็นงานประกาศรางวัลนะคะ
ชัดเจน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่จะได้เห็นเมื่อไหร่ครับ
7 เดือน 7เนี่ยค่ะ
7 เดือน 7เราจะย้อน
ปีหน้าค่ะ
เรื่องรางวัลนี้ไปประมาณสัก5 ปีที่แล้วเพราะว่าซีรีส์ไทยก็เริ่มมาประมาณนั้นนะครับ
ใช่ย้อนไปตั้งแต่ปี62ครับ
ใช่ไหมเราจะได้ไม่ตัดทิ้งใครออกไปเพราะว่าน้องๆที่ผ่านมาก็ทำชื่อเสียงให้วงการนี้เราก็ยังจะย้อนรางวัลไปถึงนั้นนะครับแต่พอหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นปีต่อปีถูกไหมครับก็จะเป็นปี
ใช่ ใช่ครับคือจริงๆเป็นแค่ปีแรกที่จัดจะย้อนหลังไป5ปีแล้วก็หลังจากปีถัดไปในปี68เนี่ยก็จะเข้าสู่ปีต่อปีปกติแล้วใช่ครับ
ใช่
ก็จะเป็นแบบซีรีส์วายโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
จะเป็นทั้ง BL GL ด้วย
Why
Boy Love Girl Love ยูริหญิงหญิงอันเนี้ยครับก็จะรวมหมดเลยใช่ครับ
และผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างที่บอกด้วยนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากสมาคมว่ามันเป็นก้าวแรกของเราวันนี้
ก็เป็นก้าวแรกของสมาคมนะครับแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกท่าน support วงการของเราด้วยคือตอนนี้อย่างยกง่ายๆเลยประเทศเกาหลีเนี่ยรัฐบาล support วงการบันเทิงของเขาได้โด่งดังจนโอ้โหเวลาเข้ามาเมืองไทยทีนี่เราแทบจะหยุดงานไปเจอกันเลยนะเราอยากให้เด็กๆไทยน้องๆไทยวงการไทยเป็นอย่างนั้นบ้างนะครับเป็นที่ชาวต่างชาติได้เข้ามาชื่นชมและรู้ถึงศักยภาพบ้านเมืองเราสวยงามเยอะแยะมีที่ให้โปรโมทอาหารการกินทุกอย่างไม่งั้น
ใช่
หนังเกาหลีเขายังได้ทุนมาทำที่เมืองไทยที่ดังๆเรื่องอะไร King Hotel นะ King อะไร
King the Land
คิงแลนด์
King the Land เนี่ยมันก็ช่วยโปรโมทเมืองไทยทีนี้เนี่ยฝ่ายเราเองก็ต้องพร้อมนะครับพร้อมโดยที่มีองค์กรเนี่ยคอย
King the Land
support น้องๆและทีมงานทุกคน ให้ แบบที่มีปัญหาเนี่ยเราจะเป็นตัวกลางช่วยแก้ปัญหาให้ครับ